สวัสดีค่ะ พิชามนแซ่จึงหัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดศรีสะเกษค่ะ
สวัสดีค่ะ อรุณเทพอาสานะคะ เป็นผู้จัดการก้าวหน้าฟาร์มโคเนื้อค่ะ
สวัสดีครับ นายมนตรีสุพันธ์ครับ ประธานเครือข่ายโคเนื้อจังหวัดครับ ครับสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับ คือเป็นกิจกรรมส่งมอบวัวต้นน้ำนะครับ ที่ทางกลุ่มเครือข่าย ได้ทำ MOU ร่วมกันนะครับ มันเป็นกิจกรรมที่ว่าเป็นผลผลิตของเกษตรกร หลังจากมีการส่งมอบวัวแม่พันธุ์นะครับ ซึ่ง ได้ผลิตมาส่งมอบตั้งแต่ช่วงปี 65 นะครับ แล้วก็ผลผลิตของปี 67 ก็ได้ผลผลิตคืนสู่ฟาร์มนะครับ เป็นเงื่อนไขตาม MOU คือหลังจากลูกวัวได้ 1 ปี เราก็จะส่งมอบวัวลูกวัวให้กับทางก้าวหน้าฟาร์มนะครับ ตามเงื่อนไข MOU ครับ
ค่ะก้าวหน้าฟาร์มเองนะคะ ตั้งเป้าหมายนะคะที่จะพัฒนาลูกโคนะคะจากแม่พันธุ์พื้นฐานที่มีนะคะ แล้วก็แจกจ่ายไปให้กับเกษตรกรในพื้นที่นะคะให้มีรายได้ร่วมกันนะคะให้ผลิตลูกนะคะแองกัสวากิวตามสายพันธุ์ที่ ตลาดต้องการนะคะและราคาโคนะคะในปัจจุบันที่ผันผวนไม่แน่นอนนะคะทางก้าวหน้าฟาร์มเองเนี่ยก็ได้เล็งถึงปัญหาตรงนี้นะคะแล้วก็อยากที่จะกระจายรายได้ตรงนี้ให้กับเกษตรกรโดยที่ก้าวหน้าฟาร์มเองเนี่ย support ทั้งเรื่องแม่พันธุ์นะคะแล้วก็ประกันราคาแล้วเข้าฟาร์มนะคะเป็นราคาที่ชัดเจนให้กับเกษตรกรนะคะดังนั้นแล้วเนี่ยเกษตรกรมั่นใจได้เลยว่าเลี้ยงวัวให้ก้าวหน้าฟาร์มนะคะเกษตรกรจะมีรายได้จากตรงนี้นะคะจากการที่เรา support แม่พันธุ์ให้นะคะเกษตรกรแค่ลงแรงนะคะแล้วก็บวกกับความตั้งใจจริงที่จะเลี้ยงแล้วเกษตรกรก็จะเติบโตไปพร้อมกับก้าวหน้าฟาร์มค่ะ
ค่ะ ในส่วนของสภาเกษตรกรนะคะที่ได้เข้ามาส่งเสริมแล้วก็รวมกลุ่มเกษตรกรในพื้นที่อำเภอปางกู่กับอำเภอขุขันธ์เนี่ยก็ส่วนหนึ่งก็เนื่องจากว่าพื้นที่ปางกู่เป็นพื้นที่ที่มีความแห้งแล้ง ทำนาแล้วก็ ผลผลิตได้น้อยนะคะ ก็เลยมีความ คิดว่าการเลี้ยงวัวเนี่ยเป็นอาชีพหนึ่งที่สร้างรายได้ได้ดีนะคะ ก็เลย มา ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะ ทางมหาลัยแม่โจ้นะคะ ได้มาให้องค์ความรู้ในการเลี้ยงและมาให้นวัตกรรมในการเลี้ยงแก่กลุ่ม โคยั่งยืนศรีสะเกษซึ่งตั้งที่ตั้งกลุ่มอยู่ที่อำเภอปางกู่นะคะตำบลกู่ณที่นี่นะคะ ก็เกษตรกรก็มีแนวทางในการ เลี้ยงแล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากหลายภาคส่วน โดยเฉพาะ ก้าวหน้าฟาร์มนะคะได้มาส่งเสริมในเรื่องของโคต้นน้ำนะคะทำให้เราได้มีที่ขายนะคะเกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้นค่ะ
เลขที่ออก 260
พอได้รายได้ก็ดีใจด้วยแต่เงินก็เหมือนที่คุยเมื่อวานว่า บัญชี ของสมาชิกเองไม่ได้เข้าเครือข่ายนะ บัญชีของสมาชิกเองแล้วก็ไปเบิก แต่รายได้หรือรายการจำนวนเงินเท่าไหร่เดี๋ยวทางฟาร์มเขาจะส่งมาแล้วก็แจ้งมา ว่าเงินเข้าแล้วนะ ของใครเท่าไหร่ยังไง เดี๋ยวเขาจะแจ้งมาผ่านไลน์